เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ปน กลับเข้าบ้านไป แล้วก็คือไม่ใช่ทุกคนเรากำลังจะเดินไปบ้านพี่มิวแล้วปรากฏว่าพี่มิวยืนเกาะประตูจ้าแล้วก็บอกแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว
เฮ้ยระวัง
ไม่ได้กลับเข้าไปแล้วเนี่ยกลับเข้าไปแบบยังไม่รู้ให้เราชื่นใจหน่อยได้ปะ เราทำเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วกันเนาะพอมาจุดไฟกัน
อ่ะจุดไฟค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยดูในมือสิไม่รู้เลย
เดินออกมาบ้านพี่มิว ยืนเกาะประตูอยู่
รออยู่อย่างเงี้ย
อันนั้นคือแบบ
รออยู่อย่างเงี้ย
มิวกลับเข้าไปก่อนกลับเข้าบ้านไป
รู้ตั้งแต่ที่แกขับรถเข้ามาแล้วเพราะหมาเห่า
ฮะ
อ้าว
เอออยากรู้ว่ารู้ได้ยังไงคือ
เพราะหมาข้างบ้านเห่า
ไกลมากเลยนะ
อ้าวเหรอไม่เห็นได้ยินเลย
ใช่แต่ว่าคือข้างบ้านนะจะรู้ว่าแบบถ้ามีคนเดินมามันจะเห่าไม่หยุด
ได้ยินด้วยเหรอ
จริงเหรอ
ก็เลยรู้
ได้ไม่เห็นได้ยินเลย
แล้วพี่มิวมั่นใจได้ไงว่าเป็นเพราะเรา
เพราะว่าสองคนนี้เงียบมากเลยทั้งวัน
ได้ยินเหรอหมาเห่า
อย่างเงี้ยนี่คุยกับนั้นอยู่ว่าคิดว่าจะสงสัยไหมแต่มิวคิดว่าสงสัย
เห็นไหม คิดว่าจะรู้ไหม
แล้วก็เมื่อกี้
มัน
โอ้ยมีคนมาเซอร์ไพรส์แต่เราดูเบื้องหลังนะว่ามันแบบว่า ไม่พูดละกัน
สำเร็จเซอร์ไพรส์สำเร็จ Mewnich ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
โอ้โห พูดซะขนาดนี้
มาชิมเค้กอุตส่าห์ทำเองเลยเนี่ย
เอ้ ยอ่ะเจ้าภาพก็คือยังไม่ได้ทีมด้วย
อธิบายหน่อยต้องเป็น MasterChef หน่อยนี่คืออะไรบ้าง
อุ้ยเอ้ยแล้วใช่เราดู
อันนี้คือสตรอเบอรี่ ไม่
ไม่ใช่ครีมผลไม้ เค้กผลไม้
อ่ะอ่ะ
shortcake
shortcake
อ่า
ใช
เออ
ทำไม่เนื้อมันแน่นจังเลยอ่ะ
ไม่มันแช่นี่มา
จริงๆมันไม่อ๋อมันแช่แข็ง
อ๋
มันแช่
มา
แล้ว
ฟรีซ
อ
ก็เรารักสุขภาพไงเราก็เลยไม่ใส่
แช่ตู้แช่มา
ใช่
ผงฟู
ตอนแรกเราก็คุยกันจะทำเค้กรสอะไรดีนู่นนี่นั่นรู้สึกว่าต้องผล
เนื้ออะไรแน่น
อืม
ไม้ เพราะแบบมันจะ healthy
อ่ะใหญ่ไหม
ใช่
อืมเนื้อแน่นมากเลย
มันพูด อร่อยไหมพี่มิว
เขาใส่สูทเขาลืมผม
อร่อยอร่อย